สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้จะพามาปลูกใบโหระพาค่ะ ตัดกิ่งมาปักชำค่ะเพื่อนๆ ใบโหระพาตัดกิ่งปักชำได้นะคะเพื่อนๆ ตัดใบมันเอาไปผัดเอาไปแกง แล้วเราก็เอากิ่งของเขามาปักชำนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาปัก ต้นใบโหระพา ต้องยื้อไกลสักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เพราะมันอยู่ไกล อยู่พูน เอื้อมไกลมากค่ะ เอื้อมมากเด้อหัวก็จะทิ่มเอา เอื้อมนิดนึงค่ะ แขนยาวๆค่ะเพื่อนๆ ดินตรงนี้สวยค่ะ ดินงาม ลองเอาใบกะเพรามาปลูกแล้วค่ะ งามอยู่ค่ะ เดี๋ยวมันแตกกิ่งแตกก้านแตกใบ จะพามาดูอีกทีหนึ่ง ที่ตรงนี้เป็นที่ ปลูกมะนาวแล้วค่ะ จำได้ไหมคะ มะนาวสองต้น มันไม่มีลูกสักทีค่ะ เลยตัดมันทิ้งซะ เลยเอากะเพรากับโหระพามาปลูกค่ะเพื่อนๆ ตัดไปผัดหลายครั้งแล้วค่ะ โหระพา กดดินมันซะหน่อยนะคะ กดที่ต้นมันนะคะ กดนิดหน่อย จะรอดไม่รอด จะเกิดไม่เกิดแล้วก็ดูกัน แต่กิ่งอันนี้ไป เอาแช่ตู้เย็นไว้สองสามวันค่ะ ที่จริงถ้าได้มาจากตลาดก็ตัดเอามาปักชำเลยก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ เราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้สองสามวันค่ะ เสียดายค่ะ จะเอาทิ้งก็เลยลองเอากิ่งมาปักดู เผื่อมันจะเกิด เนี่ยใบกะเพราค่ะเพื่อนๆ ใบงามๆ ไว้ผัดกะเพรา ตัดไปหลายครั้งแล้วค่ะ ปลูกใส่กระถางไม่ค่อยเกิดค่ะเพื่อนๆ มืออาจจะไม่ มืออาจจะร้อนก็ได้นะคะ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารดน้ำกันนะคะเพื่อนๆ เราปลูกแล้วเราก็จะมารดน้ำกัน ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นกับเขาแล้วค่ะ มือร้อน แต่ก็พยายามจะปลูกอยู่ ปลูกให้มันรอดค่ะเพื่อนๆมีใบกะเพรา มีพุทซ้อน ปลูกแซมๆกันไปค่ะ รดน้ำ เดี๋ยวมันแตกใบ จะพามาชมอีกนะคะเพื่อนๆ วันนี้รดน้ำก่อนปลูกก่อน ปลูกแล้วก็มารดน้ำค่ะเพื่อนๆ ใบกะเพรางามๆค่ะ พอถูกน้ำถูกฝนถูกปุ๋ย ใบงามๆ